ค่ะ เรามาวินเลขกันนะคะ วินเลขฮานอยนะคะ ปกติ อ่ะ ไม่ใช่ปกติ ปกติหนูลงไปแล้วนะคะทุกคน แอดลงไปแล้ว VIP นะคะ วันที่ 2 ตุลาคม 2565 นะคะ เลขวินก็คือ 0 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ 8 ตัวนะคะทุกคน 8 ตัว วิน 2 ตัวก็คือ 01 02 03 04 05 06 07 อ่ะ 12 13 14 15 16 17 23 24 25 26 27 34 35 36 37 45 46 47 56 57 67 ทั้งหมด 56 ชุดนะคะทุกคน ไปกลับด้วยนะ ไปกลับนะคะ แล้วแต่ใครจะเล่นบนล่างนะคะทุกคน บางครั้งมันก็ออกทั้ง 3 ตัวบนนะคะ ในนี้ 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะคะ ก็มาดูกันค่ะว่าจะเข้าต่ออีกไหมนะคะ แอดก็ใช้สูตรนี้นะคะ วินมาตลอดนะคะ แอดก็เลยลองเอามาให้ทุกคนดูนะคะ เผื่อมันเข้านะคะ ใครชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ 56 ชุด ถ้าเราเล่น 1 บาท เราได้ 90 กำไรเราก็ได้อยู่แล้วนะคะลองดูนะคะทุกคน แอดฝากสูตรนี้ไว้ด้วยนะคะ ฮานอย ใครจับ 3 ตัวเป็นก็จับนะคะ ถ้าชอบ 3 ตัวในนี้ก็จับเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับฮานอย VIP นะคะ แอดลงยังไม่ได้ลงสูตรนะคะ แต่แอดลองทำคร่าวๆดูก่อนนะคะ ถ้าเข้าเดี๋ยวแอดจะมาแบ่งปันอีกรอบนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ